สวัสดีครับผมร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับวันนี้ผมพามาชมเป็นชุดโต๊ะอาหารครับคุณลูกค้าครับในวันแล้วต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์นะครับวันหยุดเรานะครับ ขออนุญาตพาลูกค้ามาชมเป็นพิเศษกันนิดนึงคุณลูกค้า ชุด โต๊ะอาหารนะครับ6ที่นั่งแล้วที่สำคัญคุณลูกค้าวันนี้ผมพามาชมของเขาเรียกว่าถูกและดีแล้วก็คุ้มค่าสุดๆชุดนี้ผมแนะนำเลยคุณลูกค้าครับต้องเกริ่นก่อนว่าเป็นชุดโต๊ะอาหารไม้สักแท้ทั้งชุดนะครับแล้ววันนี้ผมพามาจัดเซลล์คุณลูกค้าเปิดราคาไปก่อนเลยพูดถึงในเรื่องของราคาก่อนเลยเดี๋ยวเรามาค่อย detail ในเรื่องของรายละเอียดกันนะครับก็คือชุดนี้ทั้งชุดปกติผมขายหน้าร้านอยู่ที่ 11,900 บาทก็ตีไป 12,000 นะคุณลูกค้าง่ายๆเลยจัดโปรโมชั่นอยู่ราคาเดียวเลยครับ 9,999 บาทนะครับ ต้องบอกว่าปีใหม่นี้คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยากได้โต๊ะอาหารสักชุดหนึ่งนะครับเข้าบ้านนะครับ คุ้มค่าได้ไม้แท้ใช้ระยะยาวเป็น 10 20 ปี 30 ปีใช้ไปเลยคุณลูกค้าผมการันตีคุณภาพนะครับในราคาที่ค่อนข้างถือว่าเบามากนะคุณลูกค้าถ้าเทียบกับคุณภาพของงานแล้วก็สิ่งที่ลูกค้าได้ไปนะครับ 9,999 บาทครับคุณลูกค้าปีใหม่นี้จัดเป็นพิเศษให้เลยครับอยากได้ inbox สอบถามเข้าได้เลยหรือว่าเข้ามาจับจองที่ร้านได้เลยนะครับตอนนี้สินค้ามีพอสมควรเลยครับ เบื้องต้นก่อนคุณลูกค้าในราคา 9,999 บาทเนี่ยต้องบอกว่าเป็นโปรโมชั่นของทางร้านนะครับสินค้าโปรไม่มีส่วนลดแล้วนะครับแล้วก็ไม่รวมส่งต้องแจ้งก่อนนะครับคุณลูกค้าใกล้ๆว่ากันคุณลูกค้าไกลคุณลูกค้ามารับเองก็จัดไปราคานี้เลย 9,999 บาทแต่ถ้าว่าส่งคุณลูกค้าผมคิดเป็น rate ราคาจัดส่งตามหลักกิโลครับคุณลูกค้าใกล้ไกลกี่กิโลไงสอบถามได้อยู่แถวไหนแจ้งได้ครับมาคุณลูกค้าเดี๋ยวผมขออนุญาต detail ขนาดกันก่อนเลยนะครับผมโต๊ะเจ้าโต๊ะนะครับใหญ่นะครับพอสมควรเลยกว้างอยู่90เซนคุณลูกค้ายาวเนี่ยหน้าถึงหลังยาวสุดเลยเนี่ยอยู่ที่1.50 เมตรครับความสูงก็มาตรฐานของโต๊ะอาหารเลย80เซนนะครับมาพร้อมกับเก้าอี้นะครับ ด้วยกันในชุดถึง6ตัวเลยคุณลูกค้าครับ ความใหญ่ของหน้าโต๊ะนะครับความใหญ่ของเก้าอี้กว้างอยู่ที่39เซนลึก42เซนครับคุณลูกค้าความสูงรวมจากที่นั่งถึงพื้นล่างเนี่ยอยู่ประมาณ47เซนติเมตรพนักพิงหลังสูงรวมอยู่ที่96เซนติเมตรคุณลูกค้าถือว่า พอสมควรเลยนะคุณลูกค้าตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเก้าอี้นะครับรุ่นนี้ผมขายปลีกอยู่ตัวหนึ่ง990 บาทแล้วครับใน1ชุดคุณลูกค้าได้ไป1 6ตัวก็ตีเกือบ 6,000 บาทแล้วนะเนาะแล้วก็เท่ากับได้โต๊ะในราคา 3,000 บาท 3,000 กว่าบาทคุณลูกค้าตีไป 4,000 กลมๆเนาะอันนี้คือแบบถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะผมแนะนำเลยนะครับตัวโต๊ะคุณลูกค้าไม้สักแท้เก้าอี้ไม้สักแท้ทั้งชุดต้องบอกอย่างนั้นว่าไม้สักแท้แต่อายุของไม้นะครับก็ประมาณ 10 ถึง 20 ปีคุณลูกค้าแต่โรงงานเราอบไม้ให้แล้วนะครับในเรื่องของการหดแตกต้องบอกว่าน้อยมากๆนะครับลดปัญหาตรงนั้นให้เลย นะครับแล้วก็ตัวโต๊ะนะครับไม้จะเป็นหน้า4คุณลูกค้าหน้า4อย่างที่เห็นเนี่ยครับ ต่อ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 กันเป็น ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ลงมาขาเป็นเสาตันนะคุณลูกค้าเสา4นิ้วตันกึ่งนะครับทำรูปทรงแบบนี้สวยงามมากเนี่ยครับ ตันตันคุณลูกค้า4นิ้วครับขานะครับหน้า top ก็ความหนาไม้1นิ้วนะครับ แล้วก็ หน้า4นิ้วครับประมาณนี้เลย ขนาดกำลังใช้คุณลูกค้า ผมแนะนำนะครับเอาเก้าอี้2อีก2 2ตัวเนี่ยเสริมหัวท้ายนะครับ ดีกว่านั่งฝั่งละ2พอนะครับ ถ้านั่งฝั่งละ3จะเบียดแน่นนั่งไม่ได้ครับคุณลูกค้า6ที่นั่งไม้สักแท้ในราคา 9,999 บาท คุณลูกค้า ผมว่าถ้าท่านใดกำลังมองหา โต๊ะอาหารไม้สักดีๆสักชุดนะไม่ควรพลาดคุณลูกค้าชุดนี้ผมการันตีว่า ถูกแล้วดีคุ้มครับคุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าใช้ไปเลยเป็น10 10 ปีครับ ผมแนะนำเลย ราคานี้ต้องบอกว่าจับต้องได้เข้าถึงง่ายครับ แล้วก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะครับ ปีใหม่นี้จัดให้ 1 ชุดก่อนคุณลูกค้าเป็นชุดโต๊ะอาหารไปเลยครับ 9,999 บาทมาได้เลยครับ ตอนนี้สินค้ามีพร้อมส่งอยู่หลายชุดเลยครับ ยังไงก็ฝากด้วยคุณลูกค้า ปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับผม เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ครับ ร้านติดอยู่กับถนน 37ปทุมบางปะหันครับ ยังไงก็ขอ location ทางร้านได้เลยนะครับ มาง่ายครับ ใกล้ๆ เราจะส่งฟรีไปเลยนะครับ สินค้าโปรโมชั่นเดี๋ยวจัดให้เลยครับคุณลูกค้า แต่อย่างที่เรียนครับ ราคานี้นะครับ ไม่รวมส่งไม่มีส่วนลดแล้วนะครับผมเนาะราคาสินค้าโปรโมชั่นครับ ก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าวันนี้พามารีวิวนะครับ ชุดโต๊ะอาหารไม้สักแท้ แนะนำเลยคุณลูกค้าไม่ควรพลาดครับ ชุดนี้ขายดีมากนะครับ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้เนาะ เดี๋ยวยังไงผมขอตัวลาท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า ก่อนจากกันไปเช่นเคยคุณลูกค้าขอให้ท่านมีความสุขครับผมร่างกายแข็งแรง แล้วที่สำคัญเลยร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยครับผมเนาะยังไงก็ฝากด้วยครับ ปีใหม่นี้ท่านใดกำลังมองหาโต๊ะอาหาร หรือว่าเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านมาได้เลยคุณลูกค้าปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยายินดีให้บริการนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาท่านไปก่อนครับผม สวัสดีครับ